คุณเคยแอบรักใครสักคนไหมคะ ไม่อยากให้คุณฟังเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เธอได้แอบรักรุ่นพี่ของเธอ รุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬากล้ามใหญ่มากๆเลย เธอก็ได้แอบมองมาตลอด ใส่ใจ take care ดูแลเขา และไม่นานนะคะ เวลาผ่านไป รุ่นพี่คนนั้นก็ควงแฟนสาวผ่านต่อหน้าต่อตาเธอเลยค่ะ แฟนของรุ่นพี่นะคะ เธอสังเกตเห็นว่า เขารูปร่างดี หน้าตาดี ผิวขาวสดใส แล้วเธอย้อนกลับมามองดูตัวเองที่ตัวอวบอ้วน หน้ากลมบล็อกและแถมยังไม่มั่นใจในตัวเองอีก เธอก็บอกกับตัวเองเลยค่ะว่า เธอจะไม่พลาดรุ่นพี่คนนี้ไปค่ะ เธอบอกว่าเธออยากได้เธอต้องได้ค่ะ เธอก็เลยปฏิวัติตัวเองใหม่เลยค่ะ ทั้งออกกำลังกาย เรียนแต่งหน้า ทานอาหารที่มีประโยชน์ และไม่หนำซ้ำยังไปดูการแต่งตัวหาไอดอลใน ไอ จี หาไอดอลใน YouTube นะ ศึกษาเรื่อยมาจนนะคะ เธอมีรูปร่างที่ดีขึ้น ดูดีขึ้น สวยขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นเธอก็ได้ถ่ายรูปชุดบิกินี่ค่ะ ลงบน Facebook ปังหลังจากนั้นค่ะ ไม่น่าเชื่อ รุ่นพี่ของเธอค่ะทัก inbox มาหรือง่ายๆก็คือทักมาจีบเธอนั่นเอง แต่คราวนี้นะคะ เธอไม่ได้แอบปลื้มแล้ว เธอไม่ได้หลงรักรุ่นพี่คนนั้นแล้ว เธอไม่ได้มีใจให้เขาอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเธอเจอคนที่รักเธอ ตั้งแต่เธอยังอวบอ้วน คอยอยู่ข้างๆเธอ คอยให้กำลังใจเธอ คอยปลอบโยนเธอ คอยโอบกอดเธอตอนที่เธอเสียใจนะคะ คนคนนั้นนะคะก็คือตัวเธอเองค่ะ ตัวเธอเองที่อยู่ข้างๆเธอเสมอมา ตัวเธอเองที่ไม่ว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่เคยทิ้งเธอไปไหน และเธอที่มีรูปร่างที่ดีแล้ว เธอก็ได้ส่งต่อเรื่องราวนี้ค่ะ ได้สอนวิธีการกินการออกกำลังกายให้คนอื่นรอบๆข้างเธอนะคะ และเพื่อนๆของเธอ จนกระทั่งเธอได้สอนผู้หญิงอีกหลายๆ คนให้หุ่นดีตามเธอ และคนคนนั้นก็คือแป้งเองค่ะ แป้งอยากส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับทุกคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ที่มีตัวอวบอ้วนนะคะ และไม่รู้คุณค่าของตัวเอง วันนี้นะคะ ให้คุณรู้นะคะ ว่ามันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพียงแค่เราต้องรักเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ